สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาเอาตัว Smart Device ของ SONOFF ตัวหนึ่งเอามาให้ดูนะครับ ตัวนี้ SONOFF เรียกว่า iPlug ก็คือว่าเป็นตัว IoT Smart Device ที่สามารถทำงานควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือ สามารถควบคุมได้ง่ายมากที่สุด เพราะว่าแค่เราเสียบปลั๊กเข้าไปบนปลั๊กเดิม ตัวนี้จะเป็น iPlug Smart Plug สามารถควบคุมการเปิดปิดผ่านมือถือได้เลยนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ปกติก็จะสามารถที่จะนำเอาไปควบคุมผ่านมือถือได้เลย เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาแนะนำตัวสินค้ากันก่อนว่า iPlug ของ SONOFF ตอนนี้ที่เห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ยก็จะมี สาม ตัวนี้จะหน้าตาคล้ายๆกัน แต่มีความแตกต่างกันในรุ่นนิดหน่อย เริ่มจากตัวนี้ก่อน ตัวนี้ สิบ แอมป์ ตัวนี้ สิบห้า แอมป์ แต่ใน สิบห้า แอมป์ทั้ง สาม ตัวนี้มีรายละเอียดต่างกันนิดหน่อย สิบห้า แอมป์ตัวนี้จับคู่ผ่านสัญญาณ Zigbee นะครับ ตรง Zigbee เนี่ยถ้าใครเล่นอยู่แล้วเนี่ยก็คงจะพอมีความเข้าใจ แต่จะพูดสรุปง่ายๆตัวนี้ก็คือ Zigbee ไม่ใช่สัญญาณ Wi-Fi จะใช้งาน Zigbee ได้ต้องมีตัวรับที่เป็น Zigbee เพื่อที่จะเป็นตัวแม่นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยมีตัว Zigbee เดี๋ยวอาจจะพูดต่อท้ายนิดหน่อย ตัวนี้ สอง ตัวนี้ สิบห้า แอมป์เหมือนกัน แตกต่างกันก็คือว่าตัวหนึ่งมีโค้ดลงท้ายด้วย Light นะครับ ก็คือเบาๆ ความแตกต่างก็คือมันจะไม่สามารถเก็บสถิติการใช้ไฟได้ ไม่สามารถควบคุมกระแสไฟ overload ได้นะครับ เพื่อป้องกันการเสียหายของอุปกรณ์อะไรพวกนี้ก็คือตัว Light ทำไม่ได้นะครับ ตั้งผ่านแอปนะครับ มันจะตัดได้ก่อน เราต้องไปตั้งค่านะครับ ไม่ใช่ว่ามันทำเอง ก็คือเราสามารถเข้าไปตั้งได้ว่า กระแสมากหรือน้อยจะให้ตัดไฟอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าตัวนี้คือตัว Light กับตัวนี้จะทำงานเหมือนกัน ก็คือแค่ว่าตัวนี้ สิบห้า แอมป์ ตัวนี้ สิบ แอมป์ นะครับ ตอนนี้ทั้ง สาม ตัวนี้ก็คือเสียบปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลองมาจับคู่เข้ากับตัวโทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวเราดับไฟลงมาก่อนเพื่อให้เห็นสัญญาณไฟชัดๆ ตัวนี้สัญญาณไฟที่ไม่ใช่การกระพริบสั้น สอง ทียาว หนึ่ง ที แปลว่าอุปกรณ์ของ SONOFF เนี่ยไม่อยู่ในโหมดพร้อมจับคู่นะครับ อย่าง สอง ตัวนี้อยู่ในโหมดพร้อมจับคู่นะครับ ก็คือว่าสัญญาณไฟมันจะกระพริบสั้น สอง ทียาว หนึ่ง ทีนะครับ แต่ตัวนี้ไม่อยู่ในโหมดพร้อมจับคู่ เราต้องกดปุ่มค้างเอาไว้ ห้า วินาทีนะครับ เพื่อให้กลับเข้าสู่โหมดจับคู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตอนนี้ตัวนี้ก็อยู่ในโหมดพร้อมจับคู่แล้วนะครับ เราก็เปิดแอป EWELINK ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในแอป EWELINK แล้วนะครับ เราก็กดปุ่มบวกตรงมุมขวา แล้วก็ Add Device นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สัญญาณ Wi-Fi บ้านเรานะครับ ต้องเป็น สองจุดสี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็เป็น password ที่ใช้ใน Wi-Fi บ้านเรานะครับ ที่ใช้กับที่ใช้กับ Wi-Fi บ้านเรา ก็กด next ไปก็จะค้นหานะครับ ก็จะเจอ สอง ตัวนี้ละ ตัวไหนเป็น Light ตัวไหนไม่ใช่ Light ไม่แน่ใจ มันเจอก่อนละ เหลือตัวนี้ S ยี่สิบหก นะครับ อ่า ตอนนี้เจอ S ยี่สิบหก แล้วนะครับ ทั้ง สาม ตัวเจอแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการจะ add ตัวใดตัวหนึ่ง เราก็สามารถกดบวกหรือกด next ต่อไปได้เลย แต่ถ้าเราจะ add พร้อมกันทั้ง สาม ตัว เช่นว่า ในบ้านเราซื้อมา สาม ตัวพร้อมๆกัน แล้วก็กด add all ตรงมุมขวาได้เลยนะครับ มันก็จะทั้ง สาม ตัวมันก็จะขึ้นมา เข้าโทรศัพท์พร้อมกันเลยนะครับ ทั้ง สาม ตัว ทั้ง สาม ตัวพร้อมแล้วนะครับ เป็นเครื่องหมายถูกทั้ง สาม ตัวก็กด next ต่อได้เลย เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับตรงนี้ แต่ตอนนี้เราใช้ชื่อที่มันให้มาเลยนะครับ ก็กด next ต่อไปได้เลย ก็เรียบร้อยแล้วแค่นี้ถูกบันทึกเข้าโทรศัพท์แล้วก็ดันได้เลย หรือเราจะแชร์ปลั๊กสามตัวนี้ไปให้กับคนอื่น ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน มาทำในนี้ก็ได้นะครับ คือเรา เราจะทำเข้าเราจะเข้ามาทำในแอปก็ได้ ก็คือเราจะสามารถที่จะแชร์ปลั๊กตัวนี้ไปให้กับคนอื่น สามารถควบคุมได้นะครับ ก็ ทำการแชร์เข้าไปที่อุปกรณ์แต่ละตัวแล้วก็แชร์ได้เลยนะครับ ตอนนี้ ทั้งสามตัวก็เข้ามาแล้วนะครับ นี่ นะครับ การเปิดปิด คือ ตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันไม่มีอะไรเลย มันจบแล้วแค่นี้แหละ ก็คือเข้ามาก็อย่าง S ยี่สิบหก ก็สามารถเปิดปิดได้เลย นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้จะเห็นว่าเป็นไม่ใช่ตัว Light นะครับ จะมีเมนูเรื่องของการวัดค่าพลังงานตรงนี้ แล้วก็เป็นเรื่องของเมนูที่สามารถเก็บสถิติได้นะครับ สามารถดูสถิติย้อนหลังได้ มันก็จะขึ้นสถิติการใช้พลังงานของของปลั๊กตัวนี้ที่ใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ถ้าจะให้ดูแล้วเนี่ยก็คือมันจะมีเมนูตัวนี้ที่ต่างขึ้นมา ก็คือเมนูนี้จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือตัว overload overload protection นะครับ overload protection ตัวนี้ อ่า ก็จะสามารถตั้งได้อย่างเช่นกระแสไฟ เราก็ใส่ตรงนี้เข้าไปได้นะครับว่าถ้ากระแสไฟเนี่ยเกินเท่าไหร่นะครับ มันจะทำการตัดนะครับ มันก็คือเป็น protect ตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าเราได้ แล้วก็สามารถมาตั้งได้ current volt แล้วก็ หรือจะในโหมดของวัตต์นะครับ power นะครับ min หรือ max ก็จะสามารถตั้งได้ ตัวนี้ก็จะมีความต่างแค่ตรงนี้นะครับ ตัวที่ไม่ใช่ ตัว Pro ก็จะดูค่าการใช้พลังงานได้ แล้วก็สามารถที่จะตั้ง overload protection ได้นะครับ ส่วนการทำงานอื่นๆ ก็คือเหมือนแอป EWELINK ทุกๆตัวนะครับ ก็จะมีเมนูหลักๆ ก็คือ Schedule Time แล้วก็ Loop Timer Loop Timer ก็คล้ายๆกับว่า มันจะกลับเข้ามา ดูอุปกรณ์เนี่ยทุกๆรอบกี่นาทีที่เราตั้งไป ถ้าเราต้องการให้มันเปิดเสมอๆเผื่อมีใครไปปิด แล้วก็ตั้งให้กลับมาดูทุกๆ สิบ นาทีให้มันเปิด มันก็จะเข้ามาดูทุกๆ สิบ นาที แล้วก็จะเปิด ถ้ามันเปิด เอ้ยถ้าถ้ามันปิดอยู่มันก็จะเปิดให้ หรือเราต้องการปิดก็ตั้งสลับกันนะครับ ก็ loop timer ประมาณนี้ timer ก็ ก็ต่างกันแค่ว่า มันทำครั้งเดียวจบนะครับ ถ้าจะใช้งานใหม่ก็ต้องกลับมาเปิดอ่าประมาณนี้ loop timer schedule ก็คือตั้งเวลาเปิดปิด จะเปิดกี่โมง เช่นกระติกน้ำร้อนเนี่ยอยากจะให้ สิบเจ็ดนาฬิกา อ่าปิด อ่าแล้วก็ แปดโมงเช้ามาทำงานเปิดอ่าก็ประมาณนี้สำหรับตัว schedule ทำงานเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ก็สามารถตั้งได้ ตัว ปลั๊กเนี่ย มันมีประมาณนี้ แต่ถ้าจะให้มัน เป็น smart มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองยกตัวอย่างเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ เอามาทำงานคู่กัน ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว วัดอุณหภูมิ ที่ ทำงานกับตัว Zigbee นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Zigbee Pro นะครับ ตัวรับสัญญาณ ซึ่ง Zigbee Pro เนี่ยก็จะทำงานกับตัวนี้ด้วยกลุ่มส้มนะครับ กลุ่มสีส้มกล่องสีส้มของเขานะครับ คือตัว Zigbee เนี่ยจะเป็นตัวขา ขาหนึ่งของเขาเนี่ยจะต่อกับ Wi-Fi บ้านเรา ส่วนอีกขาหนึ่งเนี่ยเขาจะรับอุปกรณ์ที่เป็น Zigbee ทั้งหมด ประโยชน์ของมันก็คือ เอาที่ชัดๆง่ายๆก็คือว่า มันจะทำให้อุปกรณ์ network ของเราเนี่ย มันใช้เหลือแค่ ไอ พี เดียวนะครับ คือเราเตอร์เนี่ยมันมีขีดจำกัดอยู่ว่า หนึ่ง ตัวเนี่ยสามารถรองรับได้ กี่อุปกรณ์นะครับ ถ้ามันมากเกินไปถ้าเราใช้อุปกรณ์ กลุ่ม iOT เยอะๆ หรือโทรศัพท์เยอะๆเนี่ย ไอ พี มันจะเต็ม ฉะนั้นถ้าเรามี Zigbee เข้าไปเนี่ย มันจะมองเหลือแค่ ไอ พี เดียว แล้ว ที่เหลือเนี่ยมันจะทำงานอยู่ภายใต้ Zigbee Bridge ตัวนี้ก็คือ ขาหนึ่งเป็น ไอ พี ใช้ ไอ พี เดียว ส่วนที่เหลือมันจะ manage ลูกข่ายของมันทั้งหมดด้วย สัญญาณ Zigbee นะครับ ฉะนั้นถ้าใครจะใช้ Zigbee สีส้มเนี่ยจะต้องมี Zigbee Pro ตัวนี้ก่อน ถึงจะใช้ Zigbee ตัวนี้ได้นะครับ อย่างตัวนี้เป็นตัววัดอุณหภูมิ เช่นว่าเราต้องการ ทำงานเมื่ออุณหภูมิ มากหรือน้อยก็แล้วแต่ หรือถ้ามีอุณหภูมิสองตัวเนี่ยเราสามารถตั้งอุณหภูมิเอาไว้ที่พื้นที่หน้างานกับอุณหภูมิปกติ ถ้า เกิดความต่างกันของอุณหภูมิ เท่าไหร่ที่เราตั้งเอาไว้ จะทำให้ตัว iPlug ทำงาน ไม่ใช่แค่ iPlug นะ ก็คือตัวทุกตัวของพวก ที่ทำงานอยู่ใต้ EWELINK อ่ะก็จะทำงานได้หมดนะครับ ก็คือเราจะมา เขาเรียกว่าตั้งตั้งซีนการทำงานนะครับ สมมุติตัวนี้นะครับ เป็น ตัวเทอร์โมมิเตอร์นะครับ กับวัดความชื้นได้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตามันนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือ Zigbee Bridge อ่าตัวนี้คืออุณหภูมิและความชื้น ก็คือตอนนี้อุณหภูมิในห้องนี้คือ ยี่สิบหกจุดเก้า นะครับ ความชื้นตอนนี้ เจ็ดสิบห้าจุดสาม คือวันนี้ฝนตกทั้งวันมันก็เลยชื้นๆนะครับ ประมาณนี้ นี่คือตัวอุณหภูมิกับความชื้น ทีนี้ถ้าเราจะเอาไปทำงาน ให้มันเป็น smart นะครับ เราสามารถมาตั้ง scene ได้นะครับ แล้วเราก็กดเครื่องหมายบวกตรงมุมนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือก Smart Device ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นอุณหภูมิ ถ้าเราตั้งอุณหภูมิมากกว่านะครับ อันนี้มากกว่า แล้วก็อันนี้น้อยกว่า ถ้าเราจะใช้ ถ้ามากกว่าเท่านี้ให้เปิดพัดลม น้อยกว่านี้ให้ปิดพัดลม อ่า ก็แล้วแต่ว่าเราอาจจะเอาไป ทำงานคู่กับแอร์ก็ได้ อย่างเช่นว่า เออ เช้าเช้ามาเราจะประหยัดไฟให้แอร์ปิดสักตีสี่ แล้วจากนั้นไปเราก็เปิดพัดลมนะครับ พัดลมเปิดทันทีไหม อ่า ยังไม่เปิดทันทีก็ได้ ถ้ายังห้องยังเย็นอยู่ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิห้อง มากกว่า สมมุติ อ่า ยี่สิบเจ็ด อ่า มากกว่า ยี่สิบเจ็ด อ่า เราตั้ง ยี่สิบเจ็ด นะครับ อ่า ทำไร ไปเปิดตัว Smart Plug นี่เราก็มาตั้งได้ให้เปิดนี่ แค่นี้ แค่นี้มันก็จะทำงานแล้ว ถ้าอุณหภูมิมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ขึ้นมา Smart Plug ที่เราเสียบพัดลมรอเอาไว้ มันก็จะทำงานนะครับ หรือในทางกับ ในในกับอุปกรณ์อื่นๆ ก็สามารถนำมาใช้คู่กันได้นะครับ ก็คือถ้าเราใช้ อุปกรณ์ต่างๆ ร่วมกันหลายๆตัวมันก็จะยิ่ง smart ขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวเดียวก็ smart แล้ว แต่ถ้าหลายๆตัวก็ยิ่ง smart ขึ้นอีก โดยเฉพาะพวกกลุ่มเซ็นเซอร์นะครับ ที่มันจะเอามาช่วยทำงานได้ นะ สมมุติว่า เมื่อกี้ที่เห็นบอกว่าเราจะมีเรื่องของการตั้งแบบนี้ได้ด้วย ถ้าเป็นเรื่องของอุณหภูมินะครับ อ๋อเมื่อกี้เราใช้ไปแล้วเดี๋ยวเราต้องไปยกเลิกตัวนี้ก่อน นี่สมมุติว่า ถ้าอุณหภูมิแตกต่างกันเกินเท่าไหร่ถ้าเรามีตัวตัววัด temp สองตัวนะครับมันจะขึ้นมาว่าเราจะเลือกอุปกรณ์เซ็นเซอร์ตัวไหนเมื่อมันเทียบต่างกัน แล้ว ต่างกันกี่องศา ให้มันทำงานก็ได้นะมีเซ็นเซอร์สองตัวมาแล้วหาความต่าง อันนึงเอาไว้นอกห้องอย่างเช่นอุปกรณ์อย่างเช่นห้องเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ อ่าถ้าห้องมันเริ่มต่างกับ อุณหภูมิภายนอก เท่าไหร่อ่ามันให้พัดลมทำงานหรือจะไปเปิดพวกอุปกรณ์ cooling ทั้งหลายอ่ะมันก็จะทำได้ก็คือเอาเซ็นเซอร์ตัวนี้เข้าไปวาง อ่าหรือถ้าจะอาจจะเอาไปมองในมุมอย่างเช่นเอาไปไว้ในคลังสินค้า อากาศร้อนร้อนเกินไปเกินผิดปกติ อาจจะทำให้เสี่ยงเกิดเพลิงไหม้ ก็ให้สามารถเตือนเข้ามาได้ เอาตัวนี้ ไปเสียบกับ ตัว bell สัญญาณกระดิ่ง มันประยุกต์ไปได้หลายอย่างนะครับ แต่พื้นฐานที่เรา set up เนี่ยมัน มันแป๊บเดียวเองก็คือกด สองสาม ปุ่มมันก็เข้ามาอยู่ในในโทรศัพท์ของเราแล้วอยู่ใน EWELINK ในแอป EWELINK นะครับ ส่วนการจะมา set up ให้มันทำงานเชื่อมโยงกัน มันอยู่ที่เราแล้วมันจะทำอะไรได้บ้างซึ่ง มันต่อยอดไปได้อีกเยอะเลยนะครับ ก็ สำหรับตัว Smart Plug iPlug นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้ไอเดียในการ set up ต่างๆอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้นะครับ เผื่อจะได้มี แชร์ให้กับเพื่อนๆที่ เขา เริ่มใช้หรือ เขายังนึกไม่ถึงว่าอ๋อไอ้นี่มันก็ทำได้นี่อะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะมาสร้าง community ตรงนี้กันได้นะครับก็ เอามาแบ่งปันกันนะครับก็คือ iPlug ของ SONOFF ผ่านแอปพลิเคชัน EWELINK โอเคนะครับขอบคุณครับ